สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดอยากทานน้ำปลาหวานนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีมะม่วงออกมาเยอะมากเลยนะคะ เราต้องทำน้ำปลาหวานเก็บไว้ทานค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ทานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีหอมแดงนะคะ หอมแดงซอย สองร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูนนะคะ วันนี้แม่บ้านใช้กะปิ สอง ชนิดรวมกันนะคะ กะปิที่แม่บ้านใช้ก็จะใช้กะปิของตาชั่งนะคะ แล้วก็กะปิกุ้งเคยนะคะ ผสมกันแล้วจะอร่อยมาก น้ำปลาค่ะ ห้าสิบ มิลลิลิตร กุ้งแห้งนะคะ เอาไปแช่น้ำให้นิ่มนะคะ แล้วนำมาตำนะคะ ตำให้พอหยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เวลาเคี้ยวแล้วจะอร่อย พริกขี้หนูซอยค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ คนให้น้ำตาลเขาละลายดีนะคะ พอเขาละลายดีแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ บี้บี้คนๆให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนเรื่อยๆ เคี่ยวไปนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ระวังล้นด้วยนะคะ ยกกระทะขึ้นนะคะ ไม่ให้เขาล้น เช็คดูนะคะว่าความหนืดข้นนั้นใช้ได้หรือยังนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้เขาล้นนะคะ ใส่กุ้งแห้งที่ตำไว้ลงไปได้เลยค่ะ ใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ เช็คดูความข้นของน้ำปลาหวานนะคะ เคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะคะ เช็คดูนะคะ น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ ข้นติดทัพพีแล้วนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ภาชนะนะคะ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ เคล็ดลับของความอร่อยนะคะ อยู่ที่เราใส่เครื่องแน่นนะคะ กุ้งแห้งเราก็ใส่เต็มที่เลยนะคะ เพราะเราทำทานเองนะคะ กะปิน้ำปลาใช้อย่างดีเลยค่ะ เรามาชิมน้ำปลาหวานกับมะม่วงดูนะคะ รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ ตักไปตรงไหนก็เจอแต่เนื้อกุ้งนะคะ แล้วเรายังใส่กุ้งเป็นตัวๆลงไปด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสูตรนี้นะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ หรือใครจะไปทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองติดใจแน่ๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ